โซ่ร้ายซ่อนรัก ตอนจบก็ว่าจะไม่รัก ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ1 ทุ่มเห็นจะได้กว่าคนที่เอาลูกมาทิ้งไว้ให้เธอช่วยเลี้ยงจะโผล่หัวกลับมา ซึ่งสภาพของเขานั้นดูไม่จืดเอาเสียเลย ดินล่ะ เล่นจนเหนื่อย เพิ่งจะผล็อยหลับไปเมื่อกี้นี้เอง เธอว่าก่อนจะปรายตามองไปยังร่างเล็กที่กำลังนอนขดตัวอย่างน่าเอ็นดูที่โซฟากลางบ้าน หลังจากที่อ้อนให้เธอเปิดการ์ตูนเรื่องโปรดให้ดู ซึ่งหลังจากได้ใช้โอกาสอยู่ด้วยกันมาทั้งวัน ความเอ็นดูที่ก่อนหน้านี้ก็มีมากอยู่แล้ว ก็เหมือนว่าจะมากขึ้นไปอีก ขอบใจนะ ที่ช่วยดูแลดินให้ ดูได้จากการที่ลูกนอนหลับสนิท มันก็ทำให้ปนบยิ่งมีความสุข เพราะโดยปกติแล้วลูกชายของเขาไม่เคยไว้ใจใคร ถึงขั้นมาหลับให้ดูง่ายๆแบบนี้ ช่างเถอะ ในฐานะเพื่อนเธอก็พร้อมที่จะช่วยอยู่แล้ว ส่วนสถานะที่ลูกของหมอนี่ร้องขอมานั้น เธอให้เขาไม่ได้จริงๆ หนึ่งเลยคือเธอไม่อยากพาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนเดิมๆอีกแล้ว และสองคือเธอไม่อยากวาดฝันถึงความรักของใคร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาที่ต้องรับมือกับความผิดหวัง มันเจ็บมาก เสียจนเธอกลัวว่าตัวเองจะแบกรับไม่ไหว ฉันซื้อข้าวเย็นมาฝาก แต่ขอกินด้วยนะ ขี้เกียจกลับไปกินที่บ้านคนเดียว แม้ใจอยากจะไล่ให้เขากลับไปซะ และอย่ามากวนใจเธออีก แต่พอได้เห็นหน้าเศร้าๆ เธอก็ทำไม่ลง ไปกินที่ระเบียงก็แล้วกัน กินในครัวฉันกลัวทำเสียงดัง เดี๋ยวดินตื่น เธอรอจนเขาพยักหน้าให้ถึงเดินนำเขาออกมาพร้อมกับจานชามสำหรับสองคน ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ที่เขาซื้อมานั้น ก็เหมือนจะมีแต่ของโปรดของเธอแทบทั้งสิ้น แกสบายดีไหม แล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เป็นปนบที่ตัดสินใจเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบเป็นคนแรก เขาเพิ่งมีโอกาสได้มองสำรวจคนตรงหน้าอย่างตั้งใจก็ตอนนี้ ตอนที่ได้มีโอกาสอยู่กับเธอตามลำพัง หลังจากไม่ได้เจอกันมาหลายปี ก็ดี อาจจะมีที่เหงาบ้าง เพราะตัดสินใจตัดขาดเพื่อนๆด้วยไม่อยากได้ยินเรื่องราวของเขากับอีกคนให้ช้ำใจ ดีแบบไหน ถึงได้ไม่ยอมส่งข่าวมาหากันเลย ทั้งๆที่เขาพยายามติดต่อเธออยู่ตลอด แต่ก็เหมือนว่านั่นมันจะยิ่งทำให้เธอห่างออกไปมากเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็เลิกทำ ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเฝ้ารอการกลับมาของเธออย่างมีความหวังแทน หลายปีมานี้ฉันเดินทางหลายที่น่ะ บางที่ที่ไปก็ไม่มีสัญญาณเน็ต หรือต่อให้มี เธอก็ไม่คิดที่จะติดต่อหาเขาอยู่ดี โชคดีที่แกกลับมาก่อน ไม่งั้นฉันกะว่าจะหอบลูกไปตามหาแกที่เนปาลอยู่พอดี ครั้งล่าสุดที่เขาได้รู้ข่าวของเธอคือเธอเดินทางไปเที่ยวไกลถึงเนปาล สถานที่สุดท้ายของสองแม่ที่พากันออกเดินทางไปเที่ยว ก่อนที่พวกท่านจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหลังจากกลับมาได้เพียง2 เดือน เห็นได้ชัดว่าทอฝันพยายามตามรอยพวกท่านทั้งคู่ อย่างที่เคยลั่นวาจาเอาไว้ เป็นเขาเสียมากกว่าที่ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรอคอย ตามฉัน ตามทำไม แกอยากรู้จริงเหรอ สายตาที่จ้องมองกันนั้นทำให้เธอต้องเป็นฝ่ายหลบก่อนจะรีบเปลี่ยนเรื่องไม่อยากคุยเรื่องพวกนี้กับหมอนี่อีกแล้วเพราะยิ่งคุยก็เหมือนหัวใจยิ่งเต้นแรงขึ้น ไม่อยากรู้แล้ว รีบๆกินสิ จะได้กลับกันไปสักที วุ่นวายทั้งพ่อทั้งลูก คนหนึ่งก็อ้อนจนเธอใจอ่อนยั่วไปหมดส่วนอีกคนก็ชอบมองกันด้วยสายตาแปลกๆซึ่งเธอไม่ชอบบรรยากาศพวกนี้เอาเสียเลย แล้วนี่แกกับน้องนารา จบกันด้วยดีหรือเปล่า คนถูกถามเงียบไปนานก่อนจะเอ่ยตอบกลับมาตามความเป็นจริง ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ฉันชนะคดีได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูดิน เขาก็แทบไม่ยอมติดต่อกลับมาอีกเลยสงสัยจะโกรธที่ตัวเองแพ้ โกรธที่ทั้งๆก็น่าจะรู้อยู่เต็มอกว่าที่ครอบครัวต้องพังลงมันเป็นเพราะใครซึ่งหากจะให้พูดตามตรงแล้วแล้วก็เขาเองก็อาจมีส่วนผิดอยู่บ้างที่ละเลยภรรยาเพราะต้องทำงานหนักมารู้ตัวอีกทีก็แทบเข่าทรุดเพราะอีกฝ่ายตอบแทนกันด้วยการลักลอบคบชู้ไม่รู้แน่ชัดว่ามันกี่ปีแล้วกันแน่ที่เธอทำชีวิตคู่ระหว่างเขากับนาราไม่ได้หวานชื่นเหมือนตอนที่คบหากันใหม่ๆยิ่งนานวันเข้าเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเธอเจ้าอารมณ์มากขึ้นหึงหวงเขามากขึ้นบ่อยครั้งทีเดียวที่เราต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้แล้วก็เป็นเขาเองที่ตัดสินใจถอยออกมาตั้งหลักไม่พูดไม่อธิบายเพราะพูดไปอีกฝ่ายคงไม่ฟังช่วงเวลานั้นละมั้งที่มันทำให้เธอได้พบใครอีกคนที่ทำให้มีความสุขมากกว่าแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังใจร้ายเลือกที่จะเก็บเขาเอาไว้ไม่ยอมปล่อยมือแม้จะรู้แก่ใจดีว่าเราหมดรักกันแล้ว ถึงอย่างนั้นเขาก็ควรติดต่อกลับมาหาลูกบ้างสิ คนอะไรใจดำผิดมนุษย์มนา เพราะแอบถามเรื่องนี้กับดินมาแล้วเธอถึงได้รู้ว่าแม่ของหนูน้อยของเธอไม่เคยแม้แต่จะโทรศัพท์กลับมาหาลูกเลยสักครั้งในขณะที่ดินก็ไม่เคยถามถึง พูดถึงเรื่องนี้ วันที่12สิงหาช่วงบ่ายแกว่างไหม พอดีว่าที่โรงเรียนดินมีงานวันแม่ เผื่อว่าถ้าแกว่าง ฉันอยากวานให้แกไปเป็นแม่ดินหนึ่งวันหน่อย เกิดกลายเป็นความเงียบขึ้นทันทีที่คำขอร้องนั้นสิ้นสุดลงไปพร้อมๆกับหัวใจดวงน้อยที่เต้นกระหน่ำไม่ยอมหยุดแต่ถึงอย่างนั้นก็มีเรื่องที่ต้องคิดหนัก ฉันยังไม่แน่ใจอ่ะ ขอยังไม่รับปากก็แล้วกัน เป็นเพราะทั้งชีวิตเธอไม่เคยเป็นแม่ของเด็กคนไหนมาก่อนไม่เคยนึกภาพตัวเองในบทบาทที่ว่าด้วยซ้ำจึงกลัวว่าจะทำมันได้ไม่ดี กินข้าวเสร็จปนพก็ขอตัวกลับโดยมีเธอเดินตามออกมาส่งพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กของเด็กน้อยที่แกนำติดตัวมาด้วยซึ่งข้าวของข้างในนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นพวกนมกับขนม ขับรถดีๆ เธอส่งมันให้กับเขาก่อนจะก้มหน้าหลบเมื่อเขาทำท่าเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างออกมาซึ่งเธอยังไม่พร้อมที่จะรับฟังมันจริงๆอย่างน้อยๆก็ยังไม่ใช่วันนี้แน่ ฉันจริงจังนะ เรื่องอะไร งานวันแม่ที่โรงเรียนลูกฉันไง ถ้าแกว่าง ฉันอยากให้แกไป เธอไม่ได้ตอบเพราะยังโกรธตัวเองที่เมื่อครู่เผลอคาดหวังให้เรื่องที่เขาคิดจริงจังนั้นเป็นเรื่องเดียวที่ว่ายวนอยู่ในใจ ถ้าว่างฉันจะไป แต่ไม่รับปากนะว่าจะว่างหรือเปล่า สุดท้ายการตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ก็เหมือนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดซึ่งปนพก็ไม่ได้คาดคั้นอะไรเขาเพียงแต่ยิ้มให้ก่อนจะไล่ให้เธอเข้าบ้านส่วนตัวเองก็หมุนตัวกลับไปขึ้นรถขับออกไป 12 สิงหา คนที่พยายามบอกตัวเองว่าไม่ต้องไปสนใจใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปนั้นหากแต่สุดท้ายแล้วเมื่อถึงวันที่ถูกขอร้องให้ต้องมารับบทเป็นแม่ของเด็กคนนั้นเธอก็ไม่อาจทำเฉยอยู่ได้รู้ตัวอีกทีก็มาปรากฏตัวอยู่ในโรงเรียนอนุบาลชื่อดังของจังหวัดสอดสายสายตามองหาร่างนุ่มนิ่มที่คิดถึงอยู่หลายวัน ไหนล่ะแม่นายไม่มีละสิ กระทั่งเมื่อเจอตัวก็ยิ้มกว้างอย่างดีใจแต่ยังไม่ทันที่จะได้เดินตรงเข้าไปหาก็ต้องสะดุดเข้ากับคำพูดของใครอีกคนเข้าซะก่อนซึ่งคำพูดของหนูน้อยคนนั้นทำให้ใบหน้าที่ก่อนหน้าก็เศร้าอยู่แล้วเหมือนจะยิ่งเศร้าไปกันใหญ่นั่นเองที่มันทำให้เธอหมดสิ้นความอดทนตัดสินใจเดินฝ่าเข้าไปกลางวง รอแม่นานไหมคะดินแม่ขอโทษนะที่มาสาย แล้ว พวกนี้เพื่อนๆของดินเหรอคะ ถามออกไปแล้วก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองเจ้าพวกตัวแสบตรงหน้าอย่างโกรธจัดยิ่งได้เห็นพวกมันพูดกันอย่างสนุกปากเธอก็เชื่อได้ทันทีเลยว่านี่คงไม่ใช่ครั้งแรกแน่ๆที่หนูน้อยของเธอต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ นี่ใครอะดิน แม่ของนายเหรอ คนถูกถามรอจนเธอพยักหน้าให้ถึงได้ยิ้มกว้างพร้อมกับตอบเพื่อนร่วมชั้นกลับไป ใช่ นี่แม่เราเอง อานนท์แทบไม่ยอมปล่อยมือที่กำลังจับจูงใครอีกคนให้เดินขึ้นไปยังเวทีที่ใช้จัดงานเลยแม้แต่วินาทีเดียวซึ่งภาพของลูกชายที่กำลังยิ้มกว้างอย่างมีความสุขอยู่บนเวทีนั้นทำให้คนเป็นพ่ออดไม่ได้ที่จะมีความสุขตามไปด้วยเมื่อได้เห็นแม้แต่คนที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองจะต้องมาทำอะไรแบบนี้อย่างทอฝันเองก็ยังอดที่จะมีความสุขไปด้วยไม่ได้กระทั่งวินาทีที่มือน้อยๆนั่นก้มลงกราบที่ตักน้ำตามากมายก็ไหลทะลักอย่างห้ามไม่อยู่มันทั้งตื้นตันทั้งเต็มอิ่มในใจอย่างบอกไม่ถูกซึ่งเธอก็ไม่รีรอที่จะคว้าตัวแกเข้ามากอด ดินรักแม่นะครับ แม่ก็รักดินครับ เอาเถอะเป็นแม่หนูน้อยที่ทั้งน่ารักว่าง่ายแบบนี้เธอยอมมันจะไปยากสักแค่ไหนกันเชียว กระทั่งพิธีการต่างๆจบลงเธอกับดินก็พากันเดินลงมาจากเวทีซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อีกคนโผล่หน้ามา พ่อ ไงเรา ดื้อกับแม่ฝันหรือเปล่า ปนพถามพร้อมๆกับอ้าแขนรับเจ้าตัวดื้อที่กำลังวิ่งตรงเข้ามากอด ไม่ดื้อครับไม่เชื่อถามแม่ฝันดูได้ จริงไหมครับแม่ฝันดินไม่ดื้อใช่ไหมครับ คำก็แม่สองคำก็แม่เอากับพวกเขาสินะ ขอบใจแกมากนะ ว่าแต่เย็นนี้แกว่างหรือเปล่า ทำหมูกระทะกินกันไหม เพราะอยากตอบแทนในความใจดีของคนที่ไม่เคยชอบการตื่นเช้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ว่าวันนี้เธอกลับทำในสิ่งที่ไม่ชอบเพื่อลูกชายของเขาปนพถึงได้เอ่ยถามขึ้น ตามใจแกสิ ซึ่งอีกคนก็รับคำเพียงสั้นๆ ปาร์ตี้หมูกระทะง่ายๆถูกจัดขึ้นในช่วงเย็นของวันโดยมีปนบคอยจัดเตรียมทุกอย่างในส่วนของสองแม่ลูกนะตั้งแต่กลับมาจากโรงเรียนก็พากันหายขึ้นไปบนห้องนานสองนานกระทั่งเดินตามขึ้นมาดูเขาก็ต้องยิ้มกับภาพตรงหน้าที่ได้เห็นมันเป็นภาพของลูกชายตัวน้อยของเขาที่ตอนนี้กำลังหลับสบายอยู่ในอ้อมแขนของผู้หญิงที่เขารักและเฝ้ารอการกลับมาของเธออยู่หลายปีกระทั่งเมื่อวันนี้วันที่เขาเฝ้ารอมานานก็ถึงที่สิ้นสุดเพราะเธอกลับมาหาเราแล้วจริงๆชายหนุ่มจำใจต้องปลุกคนทั้งคู่ให้ลุกขึ้นไปอาบน้ำก่อนที่ปาร์ตี้เล็กๆจะได้เริ่มต้นขึ้นที่บริเวณระเบียงหน้าบ้าน อร่อย กินผักด้วยจะได้แข็งแรง อะไรก็ตามที่แม่ฝันคีบมาให้ต่อให้จะไม่ใช่ของที่ชอบแต่หนูน้อยก็คีบกินอย่างมีความสุข แกเองก็กินบ้างเถอะผอมหมดแล้ว ผอมที่ไหนยะหุ่นอย่างฉันเขาเรียกเพรียวลมต่างหาก จริงครับ แม่ฝันพูดถูกที่สุด อ้าวตัวแสบไงไม่เข้าข้างพ่อ อย่างนี้มันต้องโดน ไม่ทันจะจบคำดีร่างเล็กก็วิ่งหนีผู้เป็นพ่อที่ไล่จับซึ่งภาพนั้นทำให้เกิดเสียงหัวเราะขึ้นเบาๆจากคนที่นั่งมองซึ่งมันเป็นเสียงหัวเราะในรอบหลายปีของเธอก็ว่าได้ก็นับตั้งแต่ที่ตัดสินใจหนีไปครั้งนั้นเธอก็ไม่เคยหัวเราะอย่างมีความสุขแบบนี้อีกเลย หลังจากส่งลูกเข้านอนแล้วปนบก็เอ่ยปากชวนเธอออกมานั่งเล่นที่หน้าบ้านซึ่งแม้ตอนแรกจะอยากปฏิเสธให้ตายแค่ไหนสุดท้ายขาทั้งสองก็ทำในสิ่งที่ตรงข้ามคำสั่งอยู่ดี พอได้มานั่งเล่นที่นี่ ทำให้นึกถึงเรื่องของเราขึ้นมาเลยนะ เธอได้แต่ยิ้มขำก่อนที่ภาพความทรงจำมากมายที่เคยใช้ร่วมกับเขาจะเผยขึ้นในหัวซึ่งภาพเหล่านั้นมันยังคงชัดเจนเสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม แกชอบหนีมานอนอยู่บ้านฉันบ่อยๆเพราะแม่ฉันทำกับข้าวอร่อยแถมยังชอบแย่งตักอุ่นๆของแม่ฉันไปด้วย แกเองก็ชอบหนีแม่เข้าสวนไปกับแม่ฉันเหมือนกันกว่าจะพากันกลับออกมาก็มอมแมมไปทั้งคู่ เรื่องที่เกิดขึ้นเหล่านั้นมันทำให้เขาอดที่จะคิดเล่นๆไม่ได้ว่าบางทีเราสองคนถูกสลับตัวกันตอนคลอดหรือเปล่าเพราะว่าเขานั้นดันมีนิสัยใจเย็นชอบอยู่ติดบ้านเหมือนแม่ใจแม่ของทอฝันในขณะที่อีกฝ่ายนั้นกลับมีนิสัยชอบผจญภัยเหมือนแม่ของเขาไม่มีผิด ที่ผ่านมาฉันพลาดหลายๆสิ่งเพราะนิสัยปากหนักไม่ยอมพูด แต่หลังจากนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เวลาพรากสิ่งที่ดีที่สุดไปจากฉันอีกแล้ว ฉันรักแกนะฝัน เป็นแกที่ฉันรักมาตลอด รอยยิ้มของคนที่กำลังนึกถึงอดีตในวัยเด็กมีอันต้องชะงักเมื่อเจอเข้ากับคำว่ารักที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินมันจากปากเขา ไอ้นบ ฉันขอโทษที่ทำให้แกเจ็บอยู่บ่อยๆ ขอโทษที่ทิ้งแกไปแต่งงานกับคนอื่น ขอโทษที่ฉันไม่เคยบอกว่าฉันรู้สึกยังไงกับแก มันคือความรักแน่นอนเขามั่นใจรักเดียวที่เขามีก็คือเธอ เรื่องมันผ่านไปแล้วช่างมันเถอะ สิ่งที่แกทำกับนารามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะถ้าแกไม่ทำฉันคงโกรธและไม่มีวันให้อภัยแก เธอไม่เคยโกรธเขาที่ไปแต่งงานกับคนอื่นที่หนีไปไม่ใช่เพราะความรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยแต่เป็นเพราะความเข้าใจมากกว่าเธอเข้าใจในความจำเป็นของเขาถึงได้ตัดสินใจทำแบบนั้นหากเธอยังอยู่เรื่องมันคงวุ่นวายกว่านี้ ความจริงแล้ว ฉันไม่ใช่พ่อแท้ๆของดิน แกว่าอะไรนะ ตกลงวันนี้หมอนี่จะมีเรื่องให้เธอต้องตกใจอีกสักกี่เรื่องกันเนี่ยถ้าเขาไม่ใช่พ่อดินแล้วใครที่มันใช่ ฉันเพิ่งรู้ความจริงตอนที่ได้เจอกับชู้ของนารา หมอนั่นมันคงจะโกรธที่ถูกฟ้องเลยเผลอหลุดปากพูดเรื่องที่ว่าออกมา ซึ่งหลังจากตรวจ DNA แล้วก็พบว่าฉันไม่ใช่พ่อแท้ๆของดินจริงๆซึ่งตอนที่ได้รู้ยอมรับว่าเขาทั้งโกรธและผิดหวังจับใจแต่ไม่นานความรู้สึกเหล่านั้นก็ค่อยๆจางหายไปหลังจากได้สติและค้นพบว่าความรักที่เขามีต่อเด็กคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องโกหกต่อให้ท้ายที่สุดแล้วแกจะไม่ใช่ลูกของเขาก็ช่างสิแต่สำหรับเขาแล้วดินคือลูกคือของขวัญล้ำค่าที่เขาอยากปกป้อง เพราะแบบนี้หรือเปล่าเขาเลยยอมให้แกได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูก ใช่ ที่เขาสู้ก็คงเพราะคิดว่ายังไงซะฉันก็น่าจะยกโทษให้ แต่ผู้หญิงคนนั้นคิดง่ายเกินไปหน่อย ฉันเลยขู่ว่าจะเลิกส่งเสียเลี้ยงดูดินถ้าหากเขายังดึงดันที่จะสู้ต่อ และสุดท้ายหลังจากใช้เวลาคิดอยู่หลายวันในที่สุดผู้หญิงคนนั้นก็ยอมรับทุกๆข้อเสนอของเขาแต่โดยดีอาจเพราะเธอคงคิดขึ้นมาได้ว่าการเลี้ยงคนคนหนึ่งให้โตขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอีกทั้งเขาน่าจะเลี้ยงดูลูกได้ดีกว่าเธอถึงได้ยอมแต่กระนั้นก็ยังมีข้อแม้ขอกลับมาเยี่ยมลูกบ้างตามวาระต่างๆซึ่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องเดียวจริงๆที่เขายอมตกลงด้วยเพราะอย่างไรเสียอีกฝ่ายก็คือแม่แท้ๆของดินเขาถือความสุขของลูกเป็นที่ตั้งอะไรที่ทำให้ลูกมีความสุขเขาทำได้ทั้งนั้น ที่ฉันบอกเรื่องนี้กับแก ไม่ใช่เพราะอยากให้แกเห็นใจหรือว่าอะไรหรอกนะ ฉันแค่ไม่อยากปิดบังแกไม่ว่าเรื่องไหน ดินเป็นลูกแก และจากนี้เขาจะเป็นลูกของฉันด้วย ที่ฉันรู้มีแค่นี้แหละ ห้ามแกพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ห้ามอย่างเด็ดขาด คนฟังยิ้มกว้างก่อนจะคว้าคนน่ารักเข้ามาโอบกอด ฉันรักแกจัง หลอกไม่รักสิน่าดู เธอว่าก่อนจะตอบเขากลับไปบ้างซึ่งมันเป็นอ้อมกอดที่เฝ้าแต่คิดถึงไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีโอกาสได้กลับมานั่งย้อนอดีตกับเขาได้อยู่ในอ้อมกอดของกันและกันอีกครั้งแบบนี้บางทีหากไม่มีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นไม่แน่ว่าเธอกับเขาก็จะยังคงปากหนักและเราก็คงไม่เข้าใจกัน ร่างเล็กที่ผล็อยหลับไปนานสลึมสลือตื่นขึ้นมาเมื่อถูกปลุกขึ้นมาถามถึงบางสิ่งบางสิ่งที่ทำให้เกิดรอยยิ้มกว้างขึ้น ถ้าน้ายอมเป็นแม่ให้หนู น้าจะได้อะไรคะ ถามไปงั้นแหละความจริงเธอมีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่าจากนี้จะทำอะไร ดินจะไม่ดื้อครับ จะเป็นคนดีของแม่ฝันคนเดียว หนูน้อยตอบโดยไม่ต้องคิดอะไรให้เหนื่อยเขาชอบผู้หญิงคนนี้ชอบความใจดีชอบจนอยากได้มาเป็นแม่ของตัวเองมากจริงๆ ถ้างั้นก็ตกลงค่ะ แม่จะเป็นแม่ให้ดินเอง ดินรักแม่ฝันที่สุดเลยครับ อ้อมกอดเล็กๆแต่ทำไมมันถึงได้ทำให้เธอมีความสุขจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แบบนี้กันนะที่แท้ความสุขของคนเป็นแม่มันเรียบง่ายแบบนี้เองสินะ แม่ก็รักดินจ้ะ เธอจะไม่แค่รักเท่านั้นนะแต่จะใช้ทุกวินาทีจากนี้ดูแลเด็กคนนี้จะสอนให้เขารู้สึกรักรู้การให้อภัยซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าเธอจะทำมันได้ดีแค่ไหนแต่เธอจะพยายามจะไม่ทำให้เขารู้สึกผิดหวังเลยที่เลือกเธอมาเป็นแม่ งานแต่งเล็กๆระหว่างทอฝันกับปนพถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายใน2 เดือนให้หลังที่บริเวณลานกว้างหน้าบ้านของเจ้าสาวที่ถูกเนรมิตให้กลายเป็นงานที่แสนอบอุ่นด้วยฝีมือของเพื่อนๆที่ต่างร่วมแรงร่วมใจกันทำให้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้ขึ้นเป็นของขวัญให้กับคู่รักที่ใครๆต่างก็ลุ้นให้สมหวังภาพครอบครัวเล็กๆนั้นทำให้ใครต่อใครต่างพากันยิ้มโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพของลูกชายของคนทั้งคู่ที่โปรยยิ้มกว้างตลอดงานนั้นมันทั้งน่ารักและน่าเอ็นดูเสียจนทุกคนอดไม่ได้ที่จะยกมือถือขึ้นมาถ่ายภาพความทรงจำที่แสนดีงามนี้เอาไว้ วันนี้แม่ฝันสวยจังเลยครับ คนถูกชมยิ้มกว้างเป็นเท่าตัวก่อนจะก้มหอมเบาๆที่แก้มนุ่มของลูกรักให้เป็นรางวัล ดินก็หล่อครับ ภาพสองแม่ลูกที่กำลังกระซิบกระซาบกันอยู่ทำให้ปนพได้แต่ยิ้มอย่างมีความสุขและอยากจะเห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะวันนี้เป็นวันสำคัญของเพื่อนรักทั้งสองคนเดกับนุชนาถคนรักจึงออกอุบายพาหลานไปนอนด้วยนั่นเองที่มันทำให้คนที่เฝ้ารอเวลานี้มานานรีบโผเข้ากอดภรรยาของตัวเองทันทีที่ในที่สุดก็มีโอกาสอยู่ด้วยกันตามลำพังสักที มีน้องให้เจ้าดินกันเถอะ ใจเย็นสิแกทำฉันกลัวนะ แกไม่รู้หรอกว่าฉันรอวันนี้มานานแค่ไหน นะฝัน ก็เล่นมาปากหวานใส่แบบนี้จะให้เธอว่าอะไรได้นอกจากต้องยอมพยักหน้ารับไม่ช้าทุกๆอย่างก็เริ่มต้นขึ้นอยู่นานตลอดทั้งค่ำคืน1 เดือนหลังจากนั้น แกเป็นโควิดเหรอ ไปหาหมอไหมเดี๋ยวพาไป คนถามถามอย่างยิ้มยิ้มต่างจากคนฟังที่กำลังหน้างอเพราะความโกรธ โควิดบ้านแกสิ ฉันท้องย่ะ ทั้งที่เธอขอร้องเอาไว้แล้วว่าอยากให้เราใช้ชีวิตแต่งงานกันไปก่อนสักปี2 ปีแล้วค่อยปล่อยแต่นี่อะไรกันเวลาแค่1 เดือนก็ติดแล้วแผนที่ว่าจะพาลูกไปเที่ยวอียิปต์ในช่วงปิดเทอมก็คงต้องพับไปก่อน ล้อเล่นหรอกนะ เป็นปนพที่เอ่ยขึ้นกับเมียรักก่อนจะคว้าคนแสนงอนเข้ามากอด ขอบคุณนะฝัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างจริงๆอาจเพราะชีวิตต้องปรับเปลี่ยนหลายๆสิ่งนั่นเลยทำให้ทอฝันต้องพยายามเป็นทั้งแม่และเมียให้เขากับลูกซึ่งตลอดเวลา1 เดือนมานี้เธอก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถเป็นทั้งสองสิ่งที่ว่ามาได้อย่างไร้ที่ติในขณะที่เขาเองก็ไม่ได้คิดปล่อยให้เธอพยายามอยู่ฝ่ายเดียวส่วนไหนที่เขาพอจะลดความเหนื่อยล้าของเธอไปได้เขาก็พร้อมที่จะทำให้โดยที่เธอไม่ต้องเอ่ยปากขอเลยสักคำ เห็นแก่ที่แกเป็นพ่อที่น่ารักของลูกฉันหรอกนะ ฉันจะยอมให้อภัยแกก็ได้ ไหนๆก็ท้องแล้วจะให้มานั่งโกรธเขาก็ใช่เรื่องเอาเวลาที่ว่าใช้เขาขับรถไปซื้อของอร่อยๆมาให้กินดีกว่า ตกเย็นปนบก็รับหน้าที่ขับรถไปรับลูกจากโรงเรียนพอแม่ของลูกเกิดอาการเวียนหัวหน้ามืดเขาจึงขอร้องแกมบังคับให้นอนพักรออยู่ที่บ้านกระทั่งกลับถึงที่หมายก็เป็นหน้าที่ของทอฝันที่ต้องบอกข่าวดีบางอย่างกับลูกด้วยตัวเอง ดินกำลังจะมีน้องแล้วนะครับ ดีใจไหม ดีใจครับ ต่อไปดินจะช่วยแม่ฝันเลี้ยงน้องทุกวันเลยดีไหมครับ เสียงเล็กตอบรับพร้อมกับโผกอดผู้เป็นแม่อย่างดีใจ ขอบคุณนะครับ แม่ฝันรักดินที่สุด ดินก็รักแม่ฝันครับ รักพ่อนบแล้วก็น้องด้วย จะมีอะไรที่จะทำให้เธอมีความสุขกว่านี้อีกไหมคงไม่มีแล้วจริงๆนับจากนี้ไปนี่คือครอบครัวของเธอครอบครัวที่เธอจะรักและปกป้องไม่ให้เจอเรื่องร้ายๆครอบครัวที่จากนี้อีกไม่กี่เดือนจะมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆมาเพิ่มซึ่งเธอจะรักและดูแลลูกๆให้ดีจะไม่ให้พวกเขาผิดหวังเลยที่เลือกให้เธอมาเป็นแม่ ฉันรักแกจัง ปนบไม่ยอมพลาดโอกาสที่จะเดินเข้ามาสวมกอดเมียและลูกพร้อมๆกับคำรักที่ดังขึ้นอย่างมั่นคง ฉันก็รักแก ซึ่งทอฝันเองก็บอกรักกลับไปไม่คิดที่จะปิดบังความรู้สึกของตัวเองเหมือนในอดีตอีกเพราะได้บทเรียนแล้วว่าการไม่พูดกันตรงๆอาจทำให้เธอและเขาต้องเสียเวลาไปนานหลายปีซึ่งจากนี้เธอจะบอกเขาในทุกๆเรื่องต่อให้เรื่องที่ว่าจะดีหรือร้ายก็จะบอกให้เขาได้รับรู้ไปพร้อมกันทั้งหมดที่ว่ามานี้มันคือความรักที่เธอและเขาต่างก็เฝ้ารอมานานรักแท้ที่จะยังคงอยู่ไปแบบนี้อีกนานเท่านานทีเดียว ย้อนไปหลายสิบปีก่อนหน้า ฉันจะฟ้องแม่ว่าแกแกล้งฉัน เป็นเสียงใสของหนูน้อยวัย9 ขวบที่ดังขึ้นสายตาที่กำลังมองไปยังเพื่อนสนิทหนึ่งเดียวของตนเองอยู่นั้นเต็มไปด้วยความไม่พอใจชัดเจน ก็บอกว่าขอโทษ หูหนวกหรือไง ปนบตวาดกลับพร้อมกับค่อยๆพยุงจักรยานคู่ใจขึ้นจากพื้นสายตาที่จ้องมองคนที่เขาเพิ่งจะไปเอาคืนให้ด้วยความโกรธที่ปิดแทบไม่มิดเพราะแทนที่จะชอบใจในสิ่งที่เขาทำให้เยนี่กลับโวยวายไม่เข้าเรื่องอย่าเมื่อเขาตวาดใส่คนพวกนั้นว่าหากมันไม่อยากโดนดีแบบนี้อีกนับจากนี้ห้ามเข้าใกล้แม่ตัวดีของเขาแม้แต่ก้าวเดียว แกตั้งใจทำเพราะงั้นฉันไม่รับคำขอโทษ เจ็บตัวไม่เท่าไหร่แต่เจ็บใจนั้นเป็นเรื่องที่ยอมให้ไม่ได้และเธอจะไม่ยอมเรื่องที่เขาไปเอาคืนให้เธอขอบคุณไปแล้วแต่ทำไมเขาจะต้องขู่พวกนั้นไม่ให้มาเล่นกับเธอด้วยนี่ต่างหากที่มันทำให้เธอโกรธจนต่อว่าเขามาตลอดทางกลับบ้านกระทั่งเมื่อถึงทางโค้งหมอนี่ก็เลยเอาคืนกันด้วยการปั่นจักรยานเร็วขึ้นสุดท้ายแล้วเป็นยังไงจักรยานล้มเจ็บตัวด้วยกันทั้งคู่อยู่นี่ไง ช่วยไม่ได้ใครใช้ให้แกไปเล่นกับพวกนั้นก่อนล่ะ ก็สมควรแล้วที่จะถูกเขาแกล้งเรื่องนี้เขาไม่ผิดเธอต่างหากที่ผิด เล่นกันหลายคนสนุกออก แต่ฉันไม่ชอบ ถ้าอยากเป็นเพื่อนฉันห้ามแกไปเล่นกับคนอื่น นี่ถือเป็นคำขาดที่เขามอบให้ก่อนที่ร่างเล็กจะเดินเข็นจักรยานเดินไปเบื้องหน้าไม่สนเลยด้วยว่าจะมีเสียงอันน่าหนวกหูของเพื่อนรักดังไล่ตามหลังมาติดๆสักแค่ไหน แต่นบเกิดอะไรขึ้นลูกทำไมเนื้อตัวถึงได้หม่อมแมมแบบนี้ นี่ถูกยายดื้อนั่นหาเรื่องแกล้งมาอีกแล้วใช่ไหม น่าแปลกที่คำถามเหล่านี้ดังขึ้นจากแม่แท้ๆผู้ให้กำเนิดของทอฝัน ต่างจากแม่ของเขาที่ได้แต่นั่งมองภาพนั้นด้วยอารมณ์ขบขัน ก่อนที่ทุกอย่างจะจางหายไป อย่าเมื่อสายตาของท่านเหลือบไปเห็นใครอีกคนที่เพิ่งจะวิ่งไล่ตามกันจนทัน ทอฝัน เกิดอะไรขึ้นลูก
นบทำคะนะ เขาแกล้งหนู แถมยังขู่ไม่ให้หนูไปเล่นกับคนอื่นด้วย
คนขี้ฟ้องที่เรื่องตัวเองทำไม่อยากจะพูด นิสัยเสียจริงๆเลยนบ
แกอย่าไปว่านบสิ
ดูเอาเถอะไม่รู้แล้วว่าลูกใครเป็นใครกันทำไมความห่วงใยถึงได้สลับที่สลับทางไปหมดแบบนี้ ทำไมถึงไม่อยากให้ฝันไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นแม่อยากรู้เหตุผล คำถามนี้ดังขึ้นจากแม่แท้ๆของเขาซึ่งเมื่อท่านเลือกที่จะถามตรงๆเด็กชายก็เลือกที่จะตอบกลับไปตรงๆผมไม่ชอบ และอะไรก็ตามที่เขาไม่ชอบยายคนปากมากนั่นก็ไม่ควรจะทำมันที่เขายังไม่เคยไปเล่นกับคนอื่นนอกจากเธอเลยสักครั้ง เหตุผลอะไรของแก ก็แค่ไม่ชอบ เขายังคงย้ำชัดถึงเหตุผลที่จะไม่มีวันเปลี่ยนและครั้งนี้ยายเด็กขี้ฟ้องนั่นจะต้องเลือกแล้วว่าระหว่างเขากับคนนิสัยไม่ดีพวกนั้นว่าหากต้องเลือกเธอจะเลือกใคร ฝันละลูกทำไมอยู่ๆถึงได้ไปเล่นกับคนเกเรพวกนั้น
ฝันแค่เบื่อค่ะ ก็นบไม่ยอมเล่นเป็นเจ้าหญิงกับหนู เอะอะก็จะเล่นแต่วิ่งไล่จับอย่างเดียว หนูเบื่อ
เหตุผลของเด็กๆนั้นทำให้ผู้ใหญ่ได้แต่ยิ้มขบขันก่อนที่ประกายความรู้สึกบางอย่างจะค่อยๆเติบโตขึ้นในความคิด ถ้าอยากให้ฝันเล่นกับแค่เราคนเดียวเราก็ต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยน้องเป็นผู้หญิงจะให้เล่นวิ่งไล่จับอย่างเดียวคงไม่ได้น่าเบื่อตายชัก แม้จะเกิดก่อนกันไม่กี่เดือนแต่ทอฝันก็มีศักดิ์เป็นน้องทว่าหนูน้อยนั้นกลับไม่เคยเรียกอีกคนว่าพี่เลยสักครั้งเธอมองเขาเป็นเพื่อนสนิทของตัวเองมาเสมอ ครับแม่ ฝันด้วยนะลูกคราวหลังถ้าอยากจะมีเพื่อนเล่นก็ควรรู้จักเลือกให้ดีก่อนไม่งั้นก็จะได้เจอกับเพื่อนไม่ดีแบบนั้น หนนี้ทอฝันยอมพยักหน้ารับอย่างว่าง่ายเป็นความผิดของเธอเองที่โกรธอีกคนจนพานไปเล่นกับเด็กพวกนั้นสุดท้ายเป็นไงก็ถูกแกล้งจนต้องวิ่งร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับมาฟ้องเขาให้ไปเอาคืนให้ทว่าแทนที่จะปลอบใจกันเขากลับแสดงท่าทีโกรธกันให้ได้เห็นแทน เอาเป็นว่าวันนี้หายกันนะ คราวหน้าคราวหลังถ้าจะทะเลาะกันก็อย่าให้ข้ามวัน แม่ขอแค่นี้สองคนทำให้แม่ได้ไหม ทั้งสองพยักหน้ารับอย่างว่าง่ายก่อนที่ทั้งสี่จะเดินเข้ามาทานข้าวเย็นร่วมกันในบ้านหลังน้อยของทอฝันและแม่ในส่วนของพ่อนั้นตอนนี้แต่งงานมีครอบครัวใหม่ไปแล้วนานทีปีหนเท่านั้นที่จะติดต่อกลับมาหาลูกและเมียเก่าบ้างในส่วนของปนบกับแม่นั้นต้องอยู่กันตามลำพังเพราะพ่อของอีกฝ่ายเสียด้วยโรคประจำตัวทั้งสองจึงมีแต่แม่นับตั้งแต่จำความได้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ไม่มีใครเลยที่จะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองขาดอะไรไปเพราะมีแม่ๆทั้งสองเติมเต็มให้จนล้นโดยเฉพาะความรักนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงมันมีมากเสียจนไม่มีใครคนไหนรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองถึงจุดด่างพร้อยเพียงแค่เพราะว่าไม่มีพ่อเหมือนเด็กคนอื่นๆเอานี่ของโปรดแก เพราะอยากจะง้ออีกคนปนบจึงตัดแต่ของชอบให้ซึ่งไม่นานก็ได้รับรอยยิ้มกว้างกลับคืนมาให้
แกก็กินเยอะๆ จะได้มีแรงไปเล่นวิ่งไล่จับ คราวนี้ฉันไม่ยอมมือให้แล้วนะ ถ้าแกแพ้แกจะต้อง
หนนี้ถึงคราวแม่แท้ๆของเธอที่ต้องร้องโวยวายขึ้นกับความคิดพิเรนของแม่ลูกสาวตัวน้อยที่นิสัยใจคอนั้นดูเหมือนจะได้เพื่อนรักของเธอมาแทบจะทุกระเบียดนิ้วและเพราะอย่างนี้กระมังฝ่ายนั้นถึงได้ทั้งรักทั้งหลงลูกสาวของเธอมากในขณะที่เธอเองก็ชอบนิสัยใจเย็นและดูโตเป็นผู้ใหญ่ของปนบมากเช่นกัน ฉันเลยอยากเห็นลูกของเด็กทั้งสองคนนั้นจริงๆว่าจะน่ารักน่าชังขนาดไหนแกว่าเราสองคนจะอายุยืนกันไปจนถึงวันนั้นหรือเปล่านะ เป็นคำถามของเพื่อนรักที่ดังขึ้นหลังจากไล่ลูกๆให้ออกไปดูการ์ตูนกันที่ห้องรับแขกหลังทานข้าวเสร็จซึ่งไม่นานก็เกิดเสียงทะเลาะเบาะแว้งขึ้นเบาๆเพราะต่างฝ่ายต่างก็ต้องการจะดูการ์ตูนเรื่องโปรดของตัวเอง ไม่รู้สิ แต่แกเชื่อจริงๆหรอว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเกิดมาเป็นคู่กัน เรื่องของอนาคตเธอไม่อยากคาดหวังมากเพราะกลัวจะต้องผิดหวังหากวันหนึ่งข้างหน้าสองคนนี้เกิดเจอใครสักคนที่รู้สึกรักและอยากใช้ชีวิตคู่ด้วยมากกว่าเพราะเคยผิดหวังกับชีวิตคู่มาก่อนเธอจึงเข้าใจดีว่าการจากเป็นนั้นทรมานกว่าการจากตลอดกาลเป็นไหนๆจึงไม่คิดที่จะบังคับลูกมันขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเลยว่าจะเลือกสิ่งไหนให้ชีวิต ไม่ใช่แค่เชื่อนะแต่ฉันมั่นใจว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันจริงๆถ้าไม่เชื่อก็คอยดู หนนี้เธอไม่ได้ตอบอะไรนอกจากพยักหน้ารับก่อนที่คนทั้งคู่จะจากไปในอีกหลายปีหลังจากนั้นไม่ทันที่จะได้เห็นว่าทั้งสองคนที่ไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่างเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันจริงๆจบบริบูรณ์ ก็จบไปอีกเรื่องแล้วนะคะสำหรับนิยายสั้นของพวงชมพูถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายเรื่องใหม่ๆของเราจ้า